เกณฑ์คนในเมืองดีกว่า เฮ้ย ชุดอย่างเงี้ยเลย วิ่งไปไข่ออกมาปะเนี่ย หนุ่มตกงานสองคนเดินกลางถนนเนี่ย
นี่เพิ่งอาบน้ำมา
กูนี่เพิ่งกลับจากงานก่อสร้างไอ้มอไซค์ไรประโยชน์ที่ รถรถเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยแล้วท่ายกล้ออย่างเหี้ย กูตำรวจครับไอ้เหี้ยจับมันดี มันเอารถชน ผมรับหน้าที่ต่อเองไหนพี่เจมอยู่ไหน
นี่
มึงเอา
เอ้า
เอารถยูดเลนมึงออกไป เหี้ยโคตรไร้ประโยชน์เลยรถเหี้ย
เน่เน่เน่อยู่ในกดขึ้น
รถสัมปะหลังเก อ่าหมดรถ
อันล่างสุด
อันล่างสุด
เออเลื่อนลงมาเห็นป่ะ
เลื่อนลงมาเรื่อยๆอ๋อไอ้นี่คันสองแสนหนึ่งอ่ะเรียบร้อยกูซื้อแล้ว
นากาซากิ อ๋อที่รถที่นี่
ความปุบไรประโยชน์เลย
ความปั๊บเอียกดขึ้นไม่ได้
ไรประโยชน์ไหนเอาดิดิได้แล้วดิ
อะไรนะ
กูไปเอารถกูมาดีกว่าไอ้สัสโอ๊ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยแล้วมึงยิงอย่างงี้มันก็ชนกูตายมัน กูมาแล้วพี่เจมส์
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแต่งกันไอ้ยางกันไม่รีแตกกันไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวกูไปแต่งยางแป๊บแต่งยางเฉยๆก็พอแล้วมั้ง
อืมอืม
งอน
พี่ไปเอารถพี่ก่อนรถพี่อยู่ข้างใน What the fuck
เหี้ยมีคนขับฮอมาว่ะ
เออ
ฮอมึงตกแน่มันมันขับฮอมาแล้วมันขับฮอมาแล้ว มันขับฮอมามันขับฮอมา ไอ้เหี้ยตลกละ ไอ้เดี๋ยวมันต้องมาเกิดแถวนี้แน่เลย
มันกำลังวิ่งมาฆ่าเราบู
มันแค้นมันแค้นมันแค้น
เอ๊ะ
ดักคิวมันไล่คิวมันลี
มามามา
บอกไอ้สัตว์
การมัน
พวกมึงทำฮอกูเตียก
เฮ้ยมันสไนมันสไนมันสไน
เกาโก้กาโก้
ไปแล้ว
สนุกจริงๆเลย
เฮ้ยเหมือนมันกำลังเล็งเราอยู่นั่นไงมันเล็งเราอยู่จริงๆด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นมันละกูเห็นมันแล้ว โผล่มาเลยมึง ไอ้ดี
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหมไหมรถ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  บูมดีมีรถแล้วบูม บูมรถรถรถ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีเรา แจ๊บ
ไหนหัวชมพูมาเจอกันแล้ว ว่าไงเพื่อนไอ้ช่วยกูด้วย
ไม่เป็น
พูดพูดถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยเขาจะพูดว่าอะไร
อยู่ไหนวะ เห็นไหม มันไล่ย่ำกูแล้วเห็นไหม มันไล่ตีมกูแล้ว
ไลฟ์ติม
เฮ้ยอยู่ไหนไอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างล่างลงลงไปยิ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 งไอ้
ไป โอ้ยมันมีเพื่อนมันมันเจอแนวร่ม
เฮ้ย เฮ้ยเงี้ย
น้อง
มันต้องการจะทำสงครามใช่ไหมไปแล้วพี่เจมส์
น้อง อะไรมาเลย
สงครามเริ่มขึ้นแล้ว The Battle begin
บูมบูมเปลี่ยนเป็นระเบิดไปดิ
ได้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 
โม่แล้วมันตก
น้อยแน่
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
ปืนยิงปืนยิง
เบียมตัดตายตายคารถ ระเบิดใครวะ ระเบิดใครวะ
มันไม่รู้เหมือนกันนะผมยิงหัวมันไป
อะไร ไหน
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง ไม่นะพี่เจมส์
เหลือมันอยู่ไหนวะ
นี่ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งมันตายไปหนึ่ง
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง หาอยู่หาอยู่
อ้ามันโดนตำรวจยิงตาย ไอ้ มันปาระเบิดอะไรกูไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อยู่วันละไฟ
เฮ้ย ยวนไฟ ไอ้บูมบูมตรงนี้มีฮอด้วยเว้ย
นะ เฮ้ย
เฮ้ยบูม
เฮ้ยเยี่ยมไปเลยพี่ เฮ้ย
นี่นี่นี่
โอ้
รถไปแบบเอากากา
มันต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายแน่ๆเลย ขับเลยขับเลยพี่ขับเลย
ใช่เลย
เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นยิงจากตรงนี้เอง
มันเอาปืนยิงได้เปล่า
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ปืนคนหนักด้วยเฮ้ย
แต่มันเป็นคือมันถูกเองวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราควรโดดลงกว่าบูม
โดนไปแล้วพี่
ตัวกูคิว
ลางไม่ดีอีกแล้ว
เรา
ไอ้ไอ้มันยิงบาซูก้าเข้ามาหากูเลย ไอ้พวกนี้มันก็แค้นเรานี่หว่า อยากว่าเราไปทำฮอมันแตก
เอาอ่ะมันเอาเอาเหรอ
นี่แน่พี่ผมจัดการมันแล้วหนึ่งศพผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป
อ๋อเฮ้ย
ไม่ หยุดวิ่งได้แล้วมึงหยุดวิ่งแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 กูแค้น กูโกรธแค้นนี่ไอ้อยู่กลางคนเอ้ยเดี๋ยวผมเจอมัน
ไปขึ้นมาแล้ว
ด้านหลังด้านหลังไอ้
เหี้ยแล้วทำไมยิงโดนกูได้ยังไง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมึงมาเข้าวิถีกระสุนกูพอดีเลย
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
กูกูชนแม่งเลย เปลี่ยนเป็นปืนทำไมเปลี่ยนเป็นปืนทำไมกูไป
อืม
เขาเรียกวิธีซ่อน
ตุรุย ตุรุย รู้สึกว่าตอนนี้มันแตกคอกันแล้วอีกคนนึงมันเข้าบ้านไปแล้วเว้ย
มันแตกคอ
เหลือมันเหลือคนเดียวแล้วมันป๊อปแล้วเว้ย
ไอ้